ฝากช่องกดซับสไครบ์ ใผยังบ่ได้กดกระดิ่งให้พ่อเฮาต้องกดแน่ กดไลค์ กดแชร์ แบบนี้
น้ำมะพร้าวมื้อที่สอง
อ้าว พ่อ
กินมั้ง เป็นอะไร
บ่กินอันนี้บ่มีหยัง
กินมั้ง น้ำมะพร้าวพี่น้อง น้ำมะพร้าว
ขนาดใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง น้ำมะพร้าว
ฝากไหมครับ ขอช้อนให้ลูก
เอากินให้มันเบิดเลย ผ่านวันมาที
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มื้อหน้ามาผ่านัวให้เบิ่งเด้อ บ๊ายบาย
ฝากช่องแน่
ฝากช่องกดซับสไครบ์ ใผยังบ่ได้กดกระดิ่งให้พ่อเฮาต้องกดแน่ กดไลค์ กดแชร์ ติดตาม
สำหรับมื้อนี้
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มื้อหน้าเฮ็ดคลิปข้าวผัดเด้อ